พลังของการเลือกใช้คำ แค่เปลี่ยนวิธีถามคำถาม คุณก็จะได้รับคำตอบที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ยกตัวอย่าง สมมุติว่าถ้าดิฉันถามคุณว่าขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยได้ไหมคะ คุณก็อาจจะตอบว่าได้หรือไม่ได้ แต่ถ้าดิฉันเปลี่ยนคำถามเป็นเบอร์โทรศัพท์ของคุณเบอร์อะไรคะ คุณจะตอบอย่างอื่นไม่ได้เลย นอกจากเบอร์โทรศัพท์ของคุณ อีกตัวอย่างหนึ่ง สมมติว่าคุณเปิดร้านเบเกอรี่ ลูกค้าเดินเข้ามาแล้วคุณถามลูกค้าว่ารับขนม 1 ชิ้นหรือ 2 ชิ้นดีคะ ลูกค้าเขาก็อาจจะเลือก 1 หรือ 2 ชิ้นตามที่คุณถาม แต่ถ้าคุณเปลี่ยนคำถามเป็นรับขนม 2 ชิ้นพอไหมคะ ลูกค้าก็จะตอบว่าพอค่ะ เพราะคำว่าพอเนี่ยมันจะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า 2 ชิ้นคือตัวเลือกที่เหมาะสม แล้วสุดท้ายคุณก็จะขายขนมได้ 2 ชิ้น แทนที่จะขายได้แค่ชิ้นเดียว เคล็ดลับของคำถามพวกนี้คือ มันจะเข้าไปทำงานกับจิตใต้สำนึกโดยตรงค่ะ ซึ่งจิตใต้สำนึกเนี่ยมันจะไม่คิดซับซ้อน มันจะมีคำตอบแค่ว่าใช่หรือไม่ใช่ ในวิดีโอนี้ดิฉันจะมาแชร์ 17 คำและวลีวิเศษที่คล้ายๆกันนี้ให้คุณฟังค่ะ ซึ่งคำทั้งหมดนี้ได้มาจากหนังสือขายดีที่ชื่อว่า Exactly What to Say ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อ 1 คุณจะเปิดใจรับฟังไหมถ้าดิฉันถามคุณว่าคุณจะเปิดใจลองใช้คำวิเศษเหล่านี้เพื่อให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการไหมคะ คุณก็มีแนวโน้มที่จะตอบว่าโอเค ลองดูก็ได้ เพราะทุกคนอยากถูกมองว่าเป็นคนที่เปิดใจค่ะ แต่ถ้าดิฉันถามคุณอีกว่าคุณจะลองใช้คำวิเศษเหล่านี้เพื่อให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการไหม โอกาสที่คนจะตอบกลับมาก็จะเป็น 50-50 บางคนก็จะลองดู แต่บางคนก็จะบอกว่าไม่ดีกว่าดังนั้นให้คุณลองเริ่มตั้งคำถามด้วยคำว่าคุณเป็นคนเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆแค่ไหน แล้วค่อยตามด้วยสิ่งที่คุณต้องการให้คนคนนั้นลองทำค่ะ พวกเขาจะตอบตกลงโดยแทบจะทันที ไม่มีใครอยากถูกมองว่าเป็นคนใจแคบไม่ยอมเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆค่ะ มันทำให้เขาคิดว่าเรากำลังให้ทางเลือกกับเขา แต่จริงๆแล้วคุณกำลังบังคับให้การตอบว่าใช่หรือตกลง กลายเป็นคำตอบเดียวที่ควรจะตอบมากที่สุดมาดูตัวอย่างกันค่ะ คุณจะเปิดใจลองไอเดียใหม่ๆเหล่านี้ดูหน่อยไหมคะ คุณจะเปิดใจลองแนวทางการทำงานใหม่นี้หน่อยไหมคะ คุณจะเปิดใจลองเมนูใหม่ตัวนี้ดูหน่อยไหมคะ ลูกค้าตอบรับดีมากเลยค่ะ ข้อ 2 ด้วยความอยากรู้ สมมติว่าคุณใช้เวลาไปคุยงานกับลูกค้า ตั้งใจรับฟังปัญหาและความต้องการของพวกเขา แล้วคุณก็ได้ให้คำแนะนำอย่างละเอียดไปแล้วว่า คุณสามารถจะช่วยลูกค้าได้อย่างไรบ้าง เพื่อให้ข้อตกลงเนี่ยมันบรรลุวัตถุประสงค์ได้ แต่สุดท้ายลูกค้ากลับบอกคุณว่า ขอเอาไปคิดดูก่อนนะคะ ฉันรู้ค่ะว่าตอนนั้นคุณคงอยากจะเข้าไปเขย่าตัวลูกค้า แล้วตะโกนถามว่าคุณจะเอาอะไรไปคิดอีก ฉันใช้เวลา2ชั่วโมงแล้วนะอธิบายเนี่ย ไม่เอาค่ะ เราจะไม่ทำแบบนั้น แทนที่คุณจะไปทำแบบนั้นนะคะ ให้คุณปรับคำพูดนิดหน่อยเป็น ด้วยความอยากรู้ค่ะ คุณต้องเอาอะไรไปคิดเป็นพิเศษล่ะคะ ด้วยความอยากรู้ค่ะ ตอนนี้อะไรคืออุปสรรคที่ทำให้คุณยังตัดสินใจไม่ได้ล่ะคะ พอพูดจบหลังจากนั้นให้คุณเงียบเอาไว้ค่ะ ไม่ต้องไปตัดสินอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้น รอฟังคำตอบอย่างเดียว ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็น1ใน2ข้อนี้ค่ะ ข้อ1 พวกเขาจะให้คำตอบที่ตรงไปตรงมาเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขากังวลจริงๆ และคุณก็จะได้หาทางแก้ปัญหาร่วมกันจากตรงนี้ได้ หรือข้อ2 พวกเขาจะเงียบไปชั่วขณะค่ะ เพราะเขาอาจจะกำลังหาข้ออ้างข้ออื่นอยู่ หรือท้ายที่สุดแล้วก็ไม่มีข้ออ้างที่จะมาให้คุณแล้วค่ะ แล้วสุดท้ายก็จะบอกคุณว่า คุณพูดถูก จริงๆมันก็ไม่มีอะไรต้องคิดเพิ่มแล้วล่ะ ลึกๆแล้วคนเราเนี่ยมักจะรู้ว่าการตัดสินใจแบบไหนที่ถูกต้องสำหรับตัวเองค่ะ แต่บางครั้งเนี่ยพวกเขาก็แค่ผลัดวันประกันพรุ่ง หรือหลีกเลี่ยงที่จะตัดสินใจตรงนั้น ดังนั้นการใช้คำว่าด้วยความอยากรู้ค่ะมันจะช่วยให้พวกเขาได้ทบทวนความคิดแล้วก็เห็นภาพชัดเจนขึ้นค่ะ ข้อ 3 ถ้าฉันทำแบบนี้ได้ คุณจะไหม ลองจินตนาการว่าคุณชวนเพื่อนไปกินข้าวเย็นค่ะ แต่เพื่อนบอกคุณว่าไปไม่ได้หรอก ไม่มีรถ คุณก็เลยบอกเพื่อนไปว่า ถ้าฉันไปรับล่ะ จะไปไหม แต่ถ้าเพื่อนคุณยังตอบว่าไม่ นั่นก็แปลว่ามันมีเหตุผลอื่นละที่เขามาไม่ได้ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะถ้าคุณเสนอขายสินค้าให้ลูกค้า แต่ลูกค้าบอกว่าแพงเกินไป เพื่อที่จะต่อรองคุณก็ถามไปว่า ถ้าลดราคาให้อีกล่ะ คุณจะซื้อไหม การใช้คำว่าถ้าฉันทำคุณจะซื้อไหม ช่วยให้คุณเจอเหตุผลที่แท้จริงค่ะ ว่าทำไมลูกค้าเขาถึงปฏิเสธสินค้าของเรา ถ้าลูกค้ายังปฏิเสธข้อเสนอของเรา นั่นก็แปลว่าราคาน่ะไม่ใช่ปัญหาที่แท้จริงแล้วล่ะ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าใช่ล่ะคุณจำเป็นจะต้องลดราคาให้จริงๆหรือเปล่า จริงๆแล้วถึงลูกค้าจะบอกว่าถ้าลดราคาแล้วจะซื้อ เราก็ยังไม่จำเป็นต้องไปลดราคาค่ะ เพราะเราแค่ถามเพื่อจะดูว่าราคาเนี่ยมันคือปัญหาของลูกค้าหรือเปล่า พอเรารู้สาเหตุของปัญหาแล้ว เราจะได้แก้ปัญหาได้ตรงจุด แล้วพอลูกค้าตอบว่าใช่ เพราะแพงไป คุณก็ค่อยเสนอหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าค่ะ ซึ่งจะทำให้คุณมีโอกาสได้ในสิ่งที่คุณต้องการมากขึ้นข้อ 4 เวลาไหนถึงจะเหมาะสม บางครั้งไอเดียดีๆของคุณก็ถูกปัดตกไป เพราะอีกฝ่ายบอกว่ายังไม่มีเวลาที่จะพิจารณา ดังนั้นการถามว่าเมื่อไหร่จะถึงเวลาที่เหมาะสม จะทำให้อีกฝ่ายคิดในใจว่าเขาต้องหาเวลาที่เหมาะสมให้คุณจนได้แหละ จะปฏิเสธคุณอีกไม่ได้แล้ว ตอนนี้คุณก็แค่รอการยืนยันวันและเวลาว่าเมื่อไหร่เท่านั้นเอง ตัวอย่างเช่น เมื่อไหร่จะถึงเวลาที่เหมาะสมที่เราจะได้คุยกันสั้นๆเรื่องนี้คะเมื่อไหร่จะถึงเวลาที่เหมาะสมที่เราจะได้คุยกันเรื่องทริปปีใหม่ของเราคะ ข้อ 5 จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ สมมุติว่าคุณนำเสนอไอเดียของคุณไปแล้ว อีกฝ่ายก็พยักหน้า ยิ้มรับตลอด แต่หลังจากนั้นบทสนทนาก็เงียบไปเฉยๆ ไม่มีใครเอาไปดำเนินงานต่ออย่างจริงจัง สถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะอึดอัดยืดยาดไม่อยากจะไปกดดันตัวเขาเองมากจนเกินไป ซึ่งนั่นเท่ากับว่าคุณก็ได้ปล่อยให้การตัดสินใจน่ะไปอยู่ที่พวกเขาแทน โดยหวังว่าพวกเขาจะสามารถตัดสินใจได้ หรือเริ่มทำงานได้ด้วยตัวเขาเอง แต่ถ้าคุณไม่มีการชี้นำให้เขาสักนิดนะคะ พวกเขาก็จะไม่ตัดสินใจอะไรเลยค่ะ วิธีการจัดการกับปัญหานี้ก็คือ อย่าไปถามพวกเขาค่ะว่าอยากจะทำอะไรต่อไป แต่ให้พูดว่าอะไรคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถัดไป จินตนาการตามนะคะว่าคุณเป็นนายหน้าขายบ้าน คุณสามารถพูดได้ว่าอะไรคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปคือเราจะใช้เวลาสักครู่ในการกรอกรายละเอียดส่วนตัวของคุณลงในแบบฟอร์มนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ส่งเอกสารสำคัญไปให้คุณ หลังจากที่คุณบอกพวกเขาไปแล้ว ให้คุณจบท้ายด้วยคำถามง่ายๆ สักคำถามหนึ่งค่ะ ซึ่งเมื่อพวกเขาตอบคำถามของคุณเนี่ย นั่นก็แปลว่าพวกเขากำลังเดินหน้าตามข้อเสนอของคุณแล้วค่ะ จากตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ คำถามง่ายๆของดิฉันก็คือ เพื่อที่จะส่งเอกสารไปให้คุณ ฉันขอทราบที่อยู่อีเมลของคุณหน่อยได้ไหมคะยิ่งคำถามของคุณเรียบง่ายเท่าไหร่นะคะ คุณก็จะยิ่งได้คำตอบเร็วขึ้นเท่านั้นค่ะ ในตัวอย่างนี้ยิ่งเขาให้ที่อยู่อีเมลคุณเร็วเท่าไหร่ นั่นก็แปลว่าข้อเสนอของคุณได้รับการตอบสนอง และพร้อมที่จะเดินหน้าไปยัง step ถัดไป ข้อ 6 คุณรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง คุณเคยคุยกับคนที่ชอบคิดว่าตัวเองรู้ดีที่สุด รู้ทุกเรื่อง ชอบสั่งสอนคนอื่นตลอดเวลาบ้างไหมคะ วิธีจัดการกับคนประเภทนี้คือ รีบดับความมั่นเขาก่อนเลยค่ะคุณต้องทำให้คนคนนั้นเปลี่ยนจากความมั่นใจสุดๆ ให้กลายมาเป็นความไม่แน่ใจแทนค่ะ คุณสามารถทำได้โดยการถามคำถามว่าคุณรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คุณแนะนำร้านอาหารเปิดใหม่ให้เพื่อนคุณฟัง แต่เพื่อนคุณกลับบอกคุณว่าร้านนั้นน่ะหรอ ไม่ดีหรอก คุณสามารถถามกลับไปว่ารู้อะไรเกี่ยวกับเมนูของร้านนั้นบ้าง แล้วเพื่อนคุณอาจจะนึกขึ้นได้ว่าก็ยังไม่เคยไปลองกินสักครั้งเลยนี่หว่าและความเห็นของเขาก็จะไม่มีน้ำหนักอีกต่อไปแล้ว เพราะว่ายังไม่เคยไปกินเลย คำถามนี้ช่วยให้อีกฝ่ายตระหนักได้ว่าความคิดเห็นของพวกเขาเนี่ยอาจจะยังไม่ถูกต้อง และทำให้พวกเขาเปิดรับข้อเสนอของเรามากขึ้น ข้อดีอีกอย่างก็คือ ถ้าคุณใช้วิธีพูดที่นุ่มนวลแบบนี้จะช่วยให้เขารู้สึกไม่เสียหน้าด้วยค่ะ แล้วถ้าพวกเขาเคยไปทานมาแล้วจริงๆล่ะ ก็อย่างน้อยคุณก็จะได้เข้าใจว่าความคิดเห็นของเขาเนี่ยมาจากประสบการณ์จริงของเขาเองประเด็นคือเป้าหมายของคุณเนี่ยไม่ใช่การเถียงเพื่อที่จะชนะเพื่อนนะคะ แต่มันคือการตั้งคำถามถึงที่มาของความคิดเห็นของอีกฝ่ายค่ะ ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไง ไม่ใช่แค่พูดไปเรื่อย การถามว่าคุณรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง ยังจะช่วยให้คุณกล้าที่จะท้าทายความคิดเห็นของคู่สนทนาของคุณได้อย่างมั่นใจด้วยค่ะ ข้อ 7 ฉันเดาว่าคุณคงยังไม่มีเวลา ถ้ามีใครสักคนสัญญาว่าจะทำงานอะไรบางอย่างให้คุณ แล้วคุณก็อยากที่จะตามงานนั้นมากๆ คุณอยากรู้ว่าเขาทำให้คุณหรือยัง ในใจก็รู้ว่าเขาจะต้องใช้ข้ออ้างเดิมๆอีกแน่ ดังนั้นแทนที่จะถามตรงๆว่าเป็นยังไงบ้าง งานถึงไหนแล้ว ให้คุณลองเริ่มบทสนทนาด้วยคำว่า ฉันเดาว่าคุณคงยังไม่มีเวลา ลองจินตนาการว่าคุณโทรหาลูกค้าที่บอกคุณว่าเขาต้องกลับไปคุยกับหุ้นส่วนก่อนที่จะตัดสินใจ คุณก็เลยโทรไปแล้วบอกเขาว่า ฉันเดาว่าคุณคงยังไม่มีเวลาไปคุยกับหุ้นส่วนคุณสินะคะ พอเขาได้ฟังแล้ว ตอนนี้เขาก็จะใช้ข้ออ้างเดิมๆกับคุณอีกไม่ได้แล้ว เขาจะตอบกลับคุณมา2แบบค่ะ คือเขารู้สึกภูมิใจที่เขาได้ทำตามสัญญาเรียบร้อยแล้วนะ หรือถ้าเขายังไม่ได้ทำเนี่ย เขาก็จะรู้สึกอายที่ยังไม่ได้ทำ แล้วก็ให้สัญญาใหม่กับคุณอีกครั้ง เพื่อที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดนั้น ข้อ8 ไม่แน่ใจว่ามันจะเหมาะกับคุณไหม แต่การเริ่มต้นประโยคด้วยคำว่าไม่แน่ใจว่ามันจะเหมาะกับคุณไหม มันจะไปกระตุ้นจิตใต้สำนึกของคนฟังให้ได้ยินคำว่าไม่ต้องรู้สึกกดดันนะ ตามหลักจิตวิทยาการที่เราบอกว่าเขาอาจจะไม่สนใจ มันจะไปกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของเขาค่ะ ทำให้เขาอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ คุณกำลังจะพูดอะไร แต่ keyword ที่แท้จริงก็คือคำว่าแต่ค่ะ ลองนึกภาพเจ้านายของคุณพูดว่าคุณเป็นพนักงานที่มีคุณค่ามากของทีม เราชอบทุกอย่างที่คุณทำที่นี่มากเลยนะ แต่บางอย่างจำเป็นจะต้องเปลี่ยน ส่วนไหนของประโยคที่คุณจำได้มากที่สุดคะ ทุกอย่างที่มาหลังจากคำว่าแต่ใช่ไหมคะ คำว่าแต่เนี่ยจะลบทุกอย่างที่พูดมาก่อนหน้าเนี่ยทิ้งหมดเลยค่ะ แล้วทำให้คนหันไปสนใจในสิ่งที่พูดหลังจากคำนี้แทน ดังนั้นเมื่อคุณพูดกับใครสักคนว่าไม่แน่ใจว่ามันจะเหมาะกับคุณไหม แต่เสียงเล็กๆในหัวของผู้ฟังจะบอกเขาว่าอันนี้น่าสนใจ มาดูตัวอย่างกันค่ะ ไม่แน่ใจว่ามันจะเหมาะกับคุณไหม แต่คุณพอจะรู้จักใครสักคนที่สนใจสินค้าตัวนี้บ้างไหมคะ ไม่แน่ใจว่ามันจะเหมาะกับคุณไหม แต่ฉันเจอวิธีถามคำถามให้ดีขึ้น เพื่อที่จะได้สิ่งที่ฉันต้องการทุกครั้งเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่ามันจะเหมาะกับคุณไหม แต่เรามี plan จะไปเที่ยวกันเสาร์นี้ คุณอยากไปกับเราไหมคะ ผู้ฟังของคุณจะตอบกลับ1ใน2แบบนี้ค่ะ 1. เขาก็จะถามข้อมูลเพิ่มเติม เพราะว่าเขาสนใจ หรืออย่างแย่ที่สุด เขาก็อาจจะบอกแค่ว่าเดี๋ยวลองคิดดูก่อน keyword คำนี้เนี่ยมันยังช่วยให้คุณเอาชนะความกลัวที่จะถูกปฏิเสธได้ด้วย เมื่อเวลาที่คุณจะต้องไปแบ่งปันไอเดีย เสนอสินค้า หรือบริการของคุณให้คนอื่นฟังด้วยค่ะ ข้อ 9 แค่ลองจินตนาการว่าทุกการตัดสินใจที่เราทำจะเกิดขึ้น2ครั้งค่ะ ครั้งแรกในความคิดของเรา และครั้งที่2ในความเป็นจริง ถ้าคุณไม่สามารถนึกภาพว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไง คุณก็จะไม่ทำมันค่ะ ดังนั้นคุณต้องช่วยให้ผู้ฟังของคุณจินตนาการให้ได้ก่อน โดยการใช้คำว่า แค่ลองจินตนาการว่าจิตใจของคนฟังจะสร้างภาพในสถานการณ์นั้นขึ้นมาโดยอัตโนมัติค่ะ ซึ่งมันจะไปกระตุ้นให้พวกเขามีแนวโน้มที่จะลงมือทำมากขึ้น ลองดูกันนะคะ แค่ลองจินตนาการว่าคุณกำลังขับรถใหม่เอี่ยมที่ซื้อด้วยเงินสด แค่ลองจินตนาการว่าชีวิตของคุณจะร่ำรวยขนาดไหน มีความสุขขนาดไหน เมื่อคุณมีอิสรภาพทางการเงิน เมื่อคุณเห็นตัวเองในภาพจินตนาการเหล่านี้แล้ว คุณก็มีแนวโน้มที่จะลงมือทำตามสิ่งที่ดิฉันแนะนำเพื่อจะทำให้ภาพที่จินตนาการเหล่านั้นเป็นจริง ข้อ 10 ก่อนที่คุณจะตัดสินใจ คุณอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนใจใครสักคนจากไม่ได้ให้เป็นได้ในทันที แต่คุณสามารถเปลี่ยนคำว่าไม่ได้เนี่ยให้เป็นคำว่าอาจจะ โดยการใช้คำว่าก่อนที่คุณจะตัดสินใจ ยกตัวอย่างนะคะ ทีมของคุณเนี่ยไม่เห็นด้วยกับไอเดียของคุณเลย คุณก็สามารถพูดว่าก่อนที่คุณจะตัดสินใจเรามาดูว่าคู่แข่งของเราเนี่ยเขาเอามันไปใช้ได้ผลอย่างไรบ้างกันก่อนค่ะ หรืออีกตัวอย่างนึงแฟนของคุณไม่เห็นด้วยกับสถานที่ที่คุณเลือกสำหรับทริปวันหยุดยาว คุณก็บอกแฟนว่าก่อนจะตัดสินใจมาดูรูปมาดูรีวิวของคนที่เพิ่งไปมาเลยเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วนี่เอง เมื่อคุณใช้วลีนี้มันจะช่วยทำให้อีกฝ่ายพิจารณาไอเดียของคุณใหม่อีกครั้งค่ะ ซึ่งมันช่วยให้คุณมีโอกาสได้แชร์ข้อมูลใหม่ๆเพื่อสนับสนุนไอเดียของคุณค่ะ และช่วยให้พวกเขาได้มองมันจากมุมมองที่แตกต่างออกไปอีกครั้งค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็เท่ากับว่าคุณได้เพิ่มอิทธิพลในการตัดสินใจของเขาแล้ว ข้อ 11 คนส่วนใหญ่ บางครั้งคนเราก็ไม่สามารถตัดสินใจอะไรบางอย่างได้แต่พวกเขาจะรู้สึกมั่นใจขึ้นมาทันทีที่รู้ว่าคนส่วนใหญ่ที่เหมือนกับพวกเขาเคยตัดสินใจแบบเดียวกันนี้มาก่อน แล้วการตัดสินใจนั้นมันก็ work ด้วย แต่ถ้าคุณไปบอกเขาว่าคุณควรทำแบบนี้สิ แบบนั้นสิ มันอาจจะฟังดูเหมือนสั่ง ชี้นำ บงการ ซึ่งไม่มีใครชอบค่ะ ดังนั้นให้คุณเปลี่ยนเป็นใช้คำว่าคนส่วนใหญ่แทนค่ะยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณกำลังขายคอร์สออนไลน์ และลูกค้าของคุณไม่แน่ใจว่าควรจะเลือกซื้อแพ็กเกจพื้นฐาน หรือว่าเป็นแพ็กเกจพรีเมียมดี แทนที่คุณจะไปบอกเขาว่าคุณควรเลือกแบบนี้สิ ก็ให้เปลี่ยนเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำก็คือ พวกเขาจะลองทดลองใช้เวอร์ชั่นฟรีก่อน 7 วันค่ะ หลังจากนั้นค่อยตัดสินใจว่าจะไปต่อแพ็กเกจพื้นฐานหรือซื้อพรีเมียมดีซึ่งมันจะฟังดูแล้วไม่ค่อยกดดันคนฟังเลยใช่ไหมคะ เพราะเมื่อคนเราได้ยินคำว่าคนส่วนใหญ่ สมองของพวกเขาจะคิดว่าฉันก็เป็นคนส่วนใหญ่นี่นะ งั้นฉันก็ควรจะทำแบบนั้นด้วยเหมือนกันสิ ข้อ 12 รบกวนให้คุณช่วยอะไรหน่อยได้ไหมคะ คุณคิดว่าเวลาไหนคือเวลาที่ดีที่สุดที่จะขอความช่วยเหลือจากใครสักคน คำตอบคือตอนที่พวกเขาบอกคุณว่าขอบคุณ หลังจากที่คุณทำสิ่งดีๆให้พวกเขาค่ะสมมุติว่าคุณทำธุรกิจ คุณอยากได้ลูกค้าเพิ่มใช่ไหมคะ ดังนั้นเวลาที่ดีที่สุดที่จะขอคำแนะนำจากลูกค้าได้ก็คือ ตอนที่เขากำลังพอใจสินค้าและบริการคุณอยู่ ในตอนที่เขาบอกคุณว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะ เมื่อคุณได้ยินคำนี้ให้คุณพูดทันทีว่าขอบคุณเช่นกันค่ะ รบกวนให้คุณช่วยอะไรหน่อยได้ไหมคะ คุณรู้จักใครที่เหมือนคุณที่จะได้รับประโยชน์จากสินค้านี้ไหมคะ ช่วยแนะนำและบอกต่อให้ได้ไหม ง่ายๆและดูเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ ข้อ 13 คุณมี 3 ตัวเลือก คนเราไม่ชอบการถูกบงการ ถูกสั่งให้ทำโน่นทำนี่ค่ะ และต้องการที่จะรู้สึกว่าฉันนี่แหละเป็นผู้คุมเกม ฉันนี่แหละเป็นคนตัดสินใจเอง จะทำหรือไม่ทำ เมื่อมีคนต้องการความช่วยเหลือในการตัดสินใจ คุณสามารถใช้วลีนี้เพื่อช่วยให้พวกเขาตัดสินใจเลือกได้ง่ายขึ้นค่ะจากที่ดิฉันเห็นคุณมี 3 ทางเลือก อธิบายแบบนี้ค่ะ อันดับแรกตัวเลข3เนี่ยทำให้มันดูง่ายต่อการฟัง อันดับ 2 วลีนี้ทำให้ดูเหมือนว่าคุณกำลังช่วยให้พวกเขามองเห็นทางเลือกทั้งหมดค่ะ และนี่คือวิธีที่คุณจะจัดลำดับทั้ง 3 ตัวเลือกค่ะ โดยให้คุณพูดถึงตัวเลือกที่อ่อนแอที่สุดก่อน และตามด้วยตัวเลือกที่อ่อนแอรองลงมา และทำให้ตัวเลือกที่คุณต้องการให้เขาเลือกที่สุดเนี่ยเป็นตัวเลือกสุดท้ายเพื่อให้ตัวเลือกที่คุณต้องการเนี่ยมันดูมีเหตุมีผลที่สุดและน่าเลือกที่สุดค่ะ มาดูตัวอย่างการใช้ค่ะ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังมองหาคนที่จะมาทำธุรกิจร่วมกับคุณ และคนคนนั้นเนี่ยก็ยังลังเลว่าจะทำหรือไม่ทำ คุณสามารถบอกเขาว่าตอนนี้คุณมีงานที่คุณเบื่อมาก เลิกงานก็ช้า แทบจะไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัว แถมได้เงินไม่คุ้มค่าเหนื่อยอีก เราเสนอโอกาสทางธุรกิจให้คุณดู คุณชอบนะ แต่คุณก็ยังลังเลจากที่ฉันเห็นตอนนี้เนี่ยคุณมี 3 ทางเลือกค่ะ 1. คุณอาจจะหางานใหม่ ทำเรซูเม่ใหม่ ส่งใบสมัคร แล้วต้องไปผ่านกระบวนการสัมภาษณ์ทั้งหมดอีกครั้ง แล้วสุดท้ายคุณก็อาจจะได้งานใหม่ที่คล้ายๆกับงานเดิม เงินเดือนก็ไม่ต่างกันมาก 2. คุณอาจจะอยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไรเลย และทนกับสิ่งเดิมๆนี้ต่อไป หรือ 3. คุณอาจจะลองทำงานนี้ควบคู่ไปกับงานประจำของคุณ แล้วดูกันว่ามันจะพาคุณไปไกลได้แค่ไหนในบรรดา 3 ทางเลือกนี้ ทางเลือกไหนที่คุณรู้สึกว่าง่ายที่สุดสำหรับคุณคะ เห็นไหมคะว่าการจบประโยคด้วยวลีที่ว่าทางเลือกไหนที่คุณรู้สึกว่าง่ายที่สุดสำหรับคุณคะทำให้เขาต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ดังนั้นอะไรล่ะที่ดูง่ายที่สุด ทางเลือกที่ 1 ดูยุ่งยากจนเกินไป ตัดทิ้งไปได้เลย ทางเลือกที่ 2 อยู่เฉยๆหรอ ก็ไม่น่าสนใจเอาซะเลยทางเลือกที่ 3 จึงเป็นตัวเลือกเดียวที่เหลืออยู่ และดูเหมือนมันจะมีเหตุมีผลที่จะเลือกโดยที่แทบไม่ต้องคิดเลยค่ะ ข้อ 14 อะไรทำให้คุณพูดแบบนั้น การจะประสบความสำเร็จในการต่อรอง คุณต้องควบคุมบทสนทนาให้ได้ค่ะ และคุณจะสามารถควบคุมได้ด้วยการถามคำถาม แค่ถามว่าอะไรทำให้คุณพูดแบบนั้น แล้วเงียบจนกว่าพวกเขาจะตอบคำถามคุณค่ะ สิ่งที่คุณกำลังขอให้พวกเขาทำคือ การที่ให้เขาได้อธิบายตัวเองกับคุณค่ะการถามว่าอะไรทำให้คุณพูดแบบนั้น มีความหมายว่าพวกเขาต้องอธิบายให้คุณฟังว่าที่เขาพูดเนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่ มาดูตัวอย่างค่ะ คุณต้องการนัดประชุมกับทีมงาน แล้วมีคนบอกคุณว่าฉันไม่มีเวลาเข้าประชุมหรอก คุณก็ถามว่าอะไรทำให้คุณพูดแบบนั้น หรือคุณชวนเพื่อนไปฟิตเนส แต่เพื่อนบอกว่าฉันไม่อยากไปเลย คุณก็ถามกลับไปว่าอะไรทำให้พูดแบบนั้น ไม่ว่าเขาจะให้ข้ออ้างอะไรกับคุณ คำถามเนี่ยจะช่วยให้คุณเข้าใจเหตุผลที่แท้จริงของเขาค่ะ และเมื่อคุณเข้าใจเหตุผลที่แท้จริงแล้ว คุณก็จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาให้เขาได้ หรือยอมรับการตัดสินใจของเขาด้วยความเข้าใจที่มากขึ้นค่ะ ข้อ 15 มีคนอยู่2ประเภท หลายคนพูดโน้มน้าวคนเก่งค่ะ จนสามารถทำให้คนสนใจในอะไรบางอย่างได้ แต่พอถึงช่วงสุดท้ายที่จะต้องขมวดปม จะทำยังไงดีล่ะ ถึงจะทำให้คนที่ฟังคุณอยู่เนี่ยเขาไม่ลังเล ตัดสินใจจนเกิดเป็นผลลัพธ์ได้ ตรงนี้แหละค่ะ คือจุดที่ยากที่สุดคำถามคือเราต้องทำยังไง วิธีการคือให้คุณยื่น2ทางเลือกให้พวกเขาค่ะ โดยทำให้อีกทางเลือกหนึ่งเนี่ยดูโดดเด่น และเป็นทางเลือกที่ง่ายกว่า เพื่อที่จะดึงดูดความสนใจให้ได้มากยิ่งขึ้น ให้เริ่มด้วยวลีที่ว่ามีคนอยู่2ประเภทในโลกนี้ เขาจะเริ่มสงสัยทันทีค่ะว่าโอเค แล้วฉันเป็นประเภทไหนล่ะ ตอนนี้พวกเขาจะอยากฟังแล้วว่าทั้ง2ประเภทเนี้ยคืออะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นมีคนอยู่2ประเภทในโลกนี้ คนที่ปล่อยให้คนอื่นมาควบคุมชีวิตตัวเอง กับคนที่รับผิดชอบตัวเองอย่างเต็มที่ และสร้างอนาคตของตัวเองขึ้นมาได้ ทางเลือกหนึ่งเนี่ยทำให้มันฟังดูดีมากๆ ในขณะที่อีกทางเลือกหนึ่งก็ทำให้มันดูแย่ๆเข้าไว้ ซึ่งคนที่ฟังอยู่เขาก็จะเลือกทางเลือกที่ดีแน่นอน ซึ่งมันก็เป็นทางเลือกที่คุณต้องการให้พวกเขาเลือกนั่นเอง ข้อ 16 ข่าวดีก็คือ ในการเปลี่ยนพลังงานด้านลบให้กลายเป็นพลังงานด้านบวก ให้คุณเริ่มประโยคด้วยคำว่าข่าวดีก็คือ เทคนิคนี้เราเรียกกันว่าการติดป้ายหรือ labeling เมื่อคุณติดป้ายให้กับบางสิ่งบางอย่างแล้ว มันยากมากค่ะที่คนอื่นจะมาดึงป้ายที่เราแปะนั้นออก การใช้คำว่าข่าวดีก็คือ เป็นการทำให้คนอื่นจำเป็นต้องยอมรับป้ายในเชิงบวกที่คุณแปะเอาไว้ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเจอคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองมากๆ ให้คุณพูดกับเขาว่าข่าวดีก็คือมีหลายคนก็รู้สึกเหมือนกับคุณตอนที่เขาเริ่มต้น แต่ตอนนี้พวกเขาประสบความสำเร็จกันมาเยอะแล้ว และคุณเองก็สามารถเป็นเหมือนกับพวกเขาได้ การเริ่มต้นด้วยคำว่าข่าวดีก็คือ จะช่วยให้เขาเดินไปข้างหน้าด้วยความหวัง และกำจัดความคิดด้านลบออกไปค่ะ และนี่คืออีกวลีหนึ่งที่ควรใช้นะคะ เวลาที่มีคนให้ข้ออ้างว่าทำไมเขาถึงยังไม่พร้อมที่จะ move on สักที นั่นก็คือเยี่ยมเลยเมื่อมีใครสักคนให้ข้ออ้างอะไรกับคุณ พวกเขาจะคาดหวังว่าคุณจะต้องโต้แย้งหรือถกเถียงในประเด็นนี้ต่อแน่ๆ แต่ให้คุณตอบกลับในเชิงบวกไปเลยค่ะว่า เยี่ยมเลย คุณเพิ่งเจออีกวิธีหนึ่งที่ใช้ไม่ได้ผลแล้วสิ แล้วดูปฏิกิริยาที่เขามีต่อคุณสิคะ มันเปลี่ยนไปค่ะ การใช้คำว่าข่าวดีก็คือ และตอบกลับเขาด้วยคำว่าเยี่ยมเลย จะช่วยให้ผู้คนเปลี่ยนความคิดไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ค่ะ ข้อ 17 คุณจะรู้สึกอย่างไรถ้าคุณต้องการให้ใครทำอะไรบางอย่างให้ อันดับแรกคุณต้องหาเหตุผลที่ดีพอที่จะกระตุ้นพวกเขาให้ได้ค่ะ ซึ่งคนทั่วไปเนี่ยมักจะถูกกระตุ้นด้วยความพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการสูญเสีย หรือการที่เขาได้รับผลประโยชน์อะไรบางอย่าง ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยคนเรามักจะทำได้ทุกอย่างเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการสูญเสียค่ะ อันดับ2คุณต้องรู้ว่าคนเราตัดสินใจจากอารมณ์ก่อนที่จะใช้ตรรกะ ดังนั้นถ้าคุณอยากให้เขาทำอะไรบางอย่างให้ คุณจะต้องทำให้พวกเขาน่ะรู้สึกถึงมันให้ได้ก่อน โดยการถามว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรถ้ายกตัวอย่างเช่น คุณจะรู้สึกอย่างไร ถ้าในอีก1ปีข้างหน้า คุณไม่มีหนี้สินอยู่ในบ้านในฝัน และวางแผนวันหยุดยาวครั้งต่อไป เห็นไหมคะว่าดิฉันกำลังทำให้คุณรู้สึกถึงอนาคตที่ยอดเยี่ยมได้ คุณจะรู้สึกอย่างไรถ้าคู่แข่งของคุณได้พนักงานที่เก่งที่สุดของคุณไป เห็นความแตกต่างไหมคะ คนเราจะทำงานหนักขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียสิ่งที่พวกเขามีอยู่ มากกว่าที่จะทำงานเพื่อให้ได้สิ่งใหม่ๆมา ยิ่งความแตกต่างระหว่างจุดที่พวกเขาอยู่ตอนนี้กับสถานการณ์ในอนาคตนั้นมากเท่าไหร่ พวกเขาก็จะยิ่งมีแรงจูงใจที่จะลงมือทำมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ขอบคุณที่รับฟังมาจนถึงตรงนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ